เอาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับวนแล้ววนแล้ว วนแล้ว วนแล้ววนแล้วเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ดับเครื่องดับเครื่อง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ฝนตกแค่ไหนก็ ผ่าฝนมาเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธ ก็จะมารับน้องฟิล์มนะครับผม ไปหาน้องสุพรรษา ซึ่งกำลังคิดถึงพี่ฟิล์มนะครับ คิดถึงตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหาน้องฟิล์มกันครับผม อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว <laughs> กำลังเล่นกับหมาเหรอ เจอแล้วเจอแล้ว อ้าว <laughs> ชื่ออะไรอีกนี่
สวัสดีค่ะ
อ้าว ฮะ เทโน ปิดเรียน
โอ้
วันนี้คุณพ่อได้ยินข่าวว่าไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะอะไรครับผม
อ๋อเพราะว่า มีคนมาจากกรุงเทพแล้วเขาหนีมาค่ะ
เขาเป็นอะไร
ก็ยังไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่าแต่เขาหนีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อเขาหนีมา
เขากลัวติดเขาก็เลยให้นักเรียนปิดค่ะ
นะครับผมน้องฟิล์มว่ามีคนหนีมาจากกรุงเทพนะครับกลัวติดโควิดนะครับผม เพราะว่าเด็กนักเรียนนั้นเป็นลูกของเขาใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็เลยสั่งปิดเลย
ค่ะเขาเป็นคนก่อสร้าง
อ๋อ
จากกรุงเทพแล้วก็ หนีมา ต่างจังหวัดอะค่ะ
หนูก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน อ๋อนะครับไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับวันพุธแต่ว่า คุณพ่อก็นัดช่วงบ่ายก็ไม่มีเวลามานะครับ เพราะว่า ทำหลายอย่างนะครับช่างก็มาทำ โรงช้างด้วยนะครับผม ก็เลยมาตอนค่ำๆนี่แหละครับฝนตก ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะครับผมพาฝนมา อันนี้น้องอะไรนี่ ฮะชื่ออะไรนี่
คุณตาให้ชื่อหมีดำค่ะ
ไหนเรียกมันไปสิมันเชื่อไหม เรียกสิ
มันจะมาว่ามันซึมซึมอยู่
มันเป็นอะไรไม่สบายเหรอ
มันไม่ค่อยสบาย ไม่ไปกินหมูเมื่อกี้
เมื่อวานน้องสุพรรณษา เหงามากเลยอ่ะ วิ่งหนีพ่อด้วยเมื่อวาน <laughs> พาไปรับ ฟูจิแต่ว่าวิ่งหนีพ่อแล้วก็พาจิยกล้ออ่ะ <laughs> ปิดกี่วันคะ
ปิด2 อาทิตย์ค่ะ
โอ้โหปิด2 อาทิตย์นะครับ FC น้องฟิล์มปิด2 อาทิตย์ได้มีเวลาเล่นกับสุพรรณษาอีกแล้ว โอเคปะเดี๋ยวจะค่ำมืดก่อน รีบไปปะ เก็บของหรือยัง
เก็บแล้วค่ะ
บอกยายวะ
ยายไปแล้วเด้อยาย
ปะ นี่ครับ คุณยายได้อะไรกับข้าวครับผม
โอ้ยคุณยายจะย่างไก่นี่
คุณยายทำกับข้าวรอคุณตานะครับเดี๋ยวน้องฟิล์มก็ จะไปบ้านตะกลางแล้ว หมู่บ้านช้างไปหาน้องสุพรรณษากันไปกันเลยครับ Let's go ตอนนี้เรามาใกล้ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับผม น้องฟิล์ม
ค่ะ
ดีใจไหมจะได้เจอน้องแล้ว เมื่อวานน้อง โอ้โห วิ่งหนีคุณพ่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้คุณพ่อได้โทรบอกให้ฟูจิ เขา ให้น้องสุพรรณษามารับ พี่ฟิล์มนะครับ ตอนนี้ เรามาลุ้นกันว่าเมื่อสุพรรณษาได้เจอพี่ฟิล์มแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผม รู้สึกว่าจะมาแล้วครับนั่น รู้สึกว่าจะมาแล้ว อ้าวเดินมาแล้วครับสุพรรณษามาแล้วครับ สุพรรณษามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับเมื่อได้เจอรถคันนี้นะครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับวนแล้ววนแล้ว วนแล้ว วนแล้ววนแล้วเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ดับเครื่องดับเครื่อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปเดี๋ยวพ่อลงก่อนเดี๋ยวพ่อลงก่อน โอ้สา หาพี่ฟิล์มมาลูกฮะ หานางลงมาหาน้องไงนาง
เอาเอาเอา
โอ้
เอาเอาเอา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้โหมาถึงกอดซบเลย เมื่อวานฮะ พาพี่จียกล้อ ฮะจีเนาะ วิ่งหนีคุณพ่อโอ้โห เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
ดีใจดีใจครับ โอ้โห ดีใจ ดีใจ
ทำไมตัวเปื้อนอะไร
ตัวเปื้อนละเนาะหนูเล่นโคลนเนาะ โอ้โหดีใจดีใจ เนี่ยสุพรรษารู้ไหมนะพี่ฟิล์มอ่ะ ปิดเรียนตั้ง2 อาทิตย์นุ่น โควิดทำพิษ <laughs> โอ้กอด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  โอ้โห คุณพ่อไปรับพี่ฟิล์มมาจากบ้านนะครับเพื่อมาหาสุพรรษานะครับ โอ้โห ปฏิกิริยานะครับอย่างที่เห็นนะครับผม น้อง
ไปเล่นรถไปเล่นรถมา
มานี่เร็ว มาเลยมาเลย ไปเล่นเลยไหม เล่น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  ไปแย่งย่าเขานะ ดีใจแล้วสิ เป็นยังไงครับ
อะไรครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีครับหนาวครับ
ไม่ไปเรียนกับเขาบ่
ไม่ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
พี่จิส่งมาลืมพี่จิได้เหรอ ฮะ
ตอนเดินมาวิ่งมาเลย
<laughs> พาพี่จิยกล้อ
น้องให้พี่ขึ้นยกล้อ
<laughs> วนพี่ฟิล์มวนหาพี่ฟิล์ม น่ารักมากนะครับผม ปฏิกิริยาที่สุพรรษา
ยังเร็ว เนี่ย
ได้เจอพี่ฟิล์มโอ้โห จำรถได้นะครับจำรถได้
ภาษาเล่นดินเปื้อนแรงเลย
เปื้อนแรง ไม่ต้องไปวิ่งไกลเนาะวันนี้โคลนเยอะ พี่ฟิล์ม
อ้วนอ้วน
พี่ฟิล์มถามน้องหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ยอมยากก่อนนะ
เป็นไงบ้าง
<laughs> พี่ฟิล์มอ่ะไปไหนมา
ไปโรงเรียนมาค่ะ
ไปวันนี้แฉะกลับบ้านกันดีกว่า สุพรรษามารับพี่ฟิล์มแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าแฉะมากเลยวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ไปแล้วโอ้โห ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว สุพรรษาพี่ฟิล์ม น่ารักมากเลย วิ่งตามตูดพี่สาวไปแล้ว <laughs> ไปซื้อขนมแล้วนั่น <laughs>